สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนใช้งานนาฬิกาจับเวลานะครับ นาฬิกาจับเวลาหรือเราจะรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือนาฬิกาโครโนกราฟนะครับ โครโนกราฟเนี่ยหลักๆแล้วมันจะมีเข็มอยู่ประมาณ 6 เข็มนะครับ เรามาเริ่มที่เข็มเล็กก่อนเลยนะ เข็มเล็กเห็นไหมครับว่ามันคือเข็มวินาทีมันเดินอยู่เห็นไหมนะครับ ส่วนเข็มจับเวลาจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะกดให้ดูนะ ขวาบนนะครับ นี่กดเลย เห็นไหมขวาบนมันเดินแล้ว เข็มบนที่เดินอยู่นะครับ เข็มยาวนะเขาเรียกว่าเข็มโครโนกราฟนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่อง Seiko รุ่น 7T62 นะครับ เวลาเราดูเบอร์เครื่องให้เราดูข้างหลังนี้นะครับนี่นะครับ มันจะเขียนได้ว่า 7T62 ให้เพื่อนดูตรงที่ฝาหลังนะครับ มันจะเขียนไว้ว่า 7T62 หรือไม่ถ้าไม่มีก็จะมามีตรงหน้าปัดนี้นะครับ แล้วเครื่อง 7T62 เนี่ยเป็นเครื่องยอดนิยมของ Seiko เลยนะ ใครที่ใช้นาฬิกา Seiko Chronograph หรือระบบจับเวลาเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ มันจะใช้งานแล้วก็ทำงานแบบนี้นะครับ โอเค ผมกดไปแล้วนะ มันเดินแล้วนะครับ เรากด stop ตัวนี้หยุดแล้วเห็นไหมนะครับ เข็มจับเวลาหยุดแล้ว เรากด reset ใหม่ มันจะกลับไปตั้งค่าที่เดิมมันนะครับ โอเค มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบนี้เขาเรียกว่าระบบจับเวลานะครับ เรากด start ตัวนี้นะครับ เข็มวินาทีของจับเวลาจะเดินนะครับ stop reset เข็มใหญ่เนี่ยอย่าให้เดินนะครับ พวก Casio Edifice หรือพวกนาฬิกา Armani Diesel Fossil ส่วนใหญ่นาฬิกาจับเวลาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วพอเข็มตัวเนี้ย พอมันเดินมันวิ่งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตัววงข้างบนเนี่ยมันจะขยับ1ขีด คือมันจับเวลาไป1นาทีแล้ว ถ้าเข็มใหญ่จับเวลามันวิ่งไป2รอบก็คือจับเวลาได้2นาที สรุปคือเรือนนี้มันจับเวลาได้30นาทีเห็นไหมครับ30ไหม ถ้าวิ่ง1รอบปุ๊บมันก็ขยับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นตัว alarm นะครับ ตั้งปลุกนะครับ ส่วนฟังก์ชันตั้งปลุกเนี่ยผมยังจะไม่พูดถึงในคลิปนี้เนาะ เพราะว่าคลิปนี้ เราจะพูดถึงการจับเวลา ส่วนตัวจับเวลาเนี่ยเราต้องกด stop ไว้แล้วก็ให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วนาฬิกาเพื่อนๆจะถ่านหมดไวมาก คือเราจับเวลาทั้งวันทั้งคืนแป๊บเดียวนะ บางคนเนี่ยเปลี่ยนถ่านไป6เดือนหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนถ่านทุกๆ6เดือน เพราะเข้าใจผิดว่าตัวเข็มยาวเนี่ยมันเป็นเข็มวิไม่ใช่นะครับ เข็มวิมันจะเป็นเข็มเล็กๆ ฝั่งซ้ายนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่งงนะ ระบบจับเวลาระบบ โครโนกราฟของ Seiko หรือแบรนด์อื่นๆ ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานนาฬิกา ก็มาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มาถามผมได้ เดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมชื่อพี่วีนะครับ จากร้าน Watch2V รับซ่อมนาฬิกา เปลี่ยนถ่านนาฬิกา เปลี่ยนยางกันน้ำ ล้างเครื่อง ทำสายหนังนาฬิกานะครับ Everything Jingle Bell นะครับ เกี่ยวกับนาฬิกา ใครชื่นชอบนาฬิกาก็กดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมและ Watch2V ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ